อีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่เฟซตั้งตารอเข้าไทยเป็นอย่างมากรีวิวจากต่างประเทศก็ต่างแนะนำกับแบรนด์นี้จะคุ้มค่าที่รอไหมน่าป้ายยาแค่ไหนเนี่ยไปรับชมพร้อมกันกับเฟซได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะเฟซกลับมาพร้อมกับแบรนด์ที่ใครหลายๆคนก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยการดีไซน์จะมาหรูแบบนี้เลยเหรอ เพราะนี่คือ Fantech MK858 maxfit 67 ที่ต่างประเทศรีวิวคือดีงามมากๆ ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าคุ้มค่าที่รอหรือเปล่า ยังไงก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ มาเริ่มแกะกล่องดูของด้านในกันค่ะสำหรับ Fantech MK858 มีรับประกันมาให้จาก Gadget Villa เหมือนเดิม 2 ปีสำหรับของด้านในอย่างแรกเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดสุดหล่อของเราอยู่ในซองพลาสติกอย่างดี และด้านล่างยังมีใบรับประกันใบคู่มือต่างๆ ตัวใบคู่มือเนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ ซื้อไปแล้วก็ลองเข้าไปอ่านกันได้ มาเริ่มกันที่ของแถมกันบ้างค่ะซองแรกจะมีที่ดึงสวิตช์แล้วก็ที่ดึง keycap มาให้แบบ 2 in 1 พร้อม USB receive สำหรับใช้งานไร้สายแถมมาให้ในซองนี้ด้วย ส่วน2ซองนี้ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับ keycap ตกแต่งเพิ่มเติม แถมมาให้เยอะอยู่นะ และอย่างสุดท้ายกับสายการเชื่อมต่อสีดำแบบถัก หัวการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type A to Type C จะเอาไว้ชาร์จแบตหรือเชื่อมต่อก็ได้สำหรับของด้านในจะมีแค่นี้ค่ะ ที่รีบแกะกล่องอย่างรวดเร็วเนี่ยก็อยากพาทุกคนมาดูการดีไซน์แล้วก็สเปคคีย์บอร์ดรุ่นนี้ค่ะเป็น Mechanical Preview พร้อมใช้ขนาด 65% และความพิเศษในรุ่นนี้คือมี knob หมุนที่เป็นเอกลักษณ์มาให้ด้วย แถมในคีย์บอร์ดรุ่นนี้ปุ่ม Arrow และปุ่ม media ต่างๆ ก็แยกออกมาให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย ถ้ายังไม่แน่ใจว่าบอร์ดรุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับตัวเองไหม อย่างแรกเลยคือไซส์ของน้องอาจจะแปลกตาไปหน่อย แล้วก็ลดทอนบางปุ่มไปเยอะมากๆ แต่จริงๆแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ครบนะคะ โดยกดผ่านปุ่มฟังก์ชัน ซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานปุ่ม F1 ถึง F12 ปุ่ม media ต่างๆ ตรงนี้ในใบคู่มือเนี่ยก็จะพอมีแนะนำอยู่ค่ะ และในส่วนการใช้ปุ่มตัวเลขมาแทน numpad เนี่ยก็สามารถกดได้ตรงแถวด้านบนเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ใช้ไซส์นี้บ่อยๆเนี่ยแรกๆก็โหไม่ชินเลยค่ะ แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็แอบเหมาะสำหรับสายเล่นเกม FPS ด้วยนะคะ เพราะน้องมีขนาดที่เล็กลงมาจะทำให้พื้นที่โต๊ะเนี่ยกว้างมากขึ้น อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เลยค่ะ มาดูเรื่องของการดีไซน์คีย์บอร์ดที่เฟซเลือกมาจะเป็น body สีดำแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีสีขาวออกครีมๆให้เลือกด้วย แต่เอาตรงๆนะคะ การดีไซน์แบบนี้แอบเหมือนน้อง NJ80 เวอร์ชันจิ๋วลงมาหน่อย ยิ่งตัว body สีขาวคือเหมือนมากทุกคน ก็ลองไป search ดูได้ค่ะ แต่อยากจะบอกว่าตัวนี้ราคาถูกกว่านะมาเริ่มดูกันที่งานประกอบแล้วก็วัสดุกันบ้างค่ะสำหรับ Fantech MK858 เขายังใช้เป็นเคสพลาสติกทั้งหมดอยู่ ก็น่าจะเป็นเพราะตัวบอร์ดมีการรับส่งสัญญาณ wireless นะคะ ถ้าเป็นเคสอลูเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการ delay ได้ ส่วนตัวเฟซมองว่าเป็นเกณฑ์เฉยๆแล้วกันค่ะสำหรับงานประกอบ เพราะบางบอร์ดเนี่ยงบเท่านี้ก็แอบเห็นเฟรมอลูมิเนียมให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วในท้องตลาดอะนะ แต่โดยรวมก็คือดูพรีเมียมเลยค่ะทำเอาลืมภาพลักษณ์แบรนด์ที่ใครหลายๆคนมองว่าราคาถูกไปเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะพกพาน้องไปทำงานข้างนอกเนี่ยสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้ยังพอมีน้ำหนักอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากเกินไป เพราะด้วยตัวเคสที่เป็นพลาสติก ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นเคสอลูนะก็คือเตรียมพับโครงการได้เลย ส่วนตัวเฟสก็มองว่าสามารถใส่กระเป๋าสะพายหลังพกไปได้อยู่ค่ะ แต่เป็นเฟสก็คงไม่ได้เน้นพกพาอะไรขนาดนั้นนะสำหรับบอร์ดประมาณนี้ มาดูตรงด้านข้างคีย์บอร์ดกันบ้างค่ะ ก็จะเจอกับพอร์ตการเชื่อมต่อ Type C อยู่ตรงกลาง body เลย แล้วเราสามารถถอดสายเข้าออกได้นะคะ เอาสาย custom มาใช้คู่ก็คือเลิศเวอร์ และสำหรับด้านหลังคีย์บอร์ดจะมีตัวปรับระดับมาให้เพิ่มอีก 2 ระดับเลือกปรับได้ตามใจ พร้อม feet ยางยกระดับมานิดหน่อยแถมช่วยเรื่องการลื่นอีกด้วยค่ะสำหรับการดีไซน์รอบนอกก็จะมีประมาณนี้ มาดูเรื่องของระบบการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดกันบ้างค่ะ รุ่นนี้รองรับมาถึง 3 แบบด้วยกันเลยนะ ทั้งแบบเสียบสาย โหมดไร้สายทั้งแบบ wireless 2.4 GHz และบลูทูธ 5.0 รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 5 เครื่องพร้อมกันไปเลยค่ะ ก็คือสามารถเสียบสายได้ 1 เครื่อง wireless 2.4 GHz อีก 1 เครื่อง และบลูทูธเนี่ยเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง 3 เครื่องเลยค่ะ ถ้าจะใช้ไร้สายเนี่ยก็อย่าลืมไปสวิตช์ตรงปุ่มด้านหลังกันด้วยนะคะ และ Fantech MK858 ก็สามารถสวิตช์โปรไฟล์ต่างๆสำหรับระบบการเชื่อมต่อผ่านปุ่มฟังก์ชัน บวกกับปุ่ม QWERT ตรงนี้สามารถจัดการโปรไฟล์การเชื่อมต่อได้หมดเลยค่ะ ซึ่งปุ่ม QWE เนี่ยจะแทนโปรไฟล์บลูทูธกดค้างไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เลย ส่วนฟังก์ชันบวกตัว R จะเป็นการสลับโหมดมาใช้ wireless 2.4 GHz ซึ่งจะใช้การเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยก็ต้องเสียบ USB receive ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะคะ และสุดท้ายสำหรับฟังก์ชันบวกตัว T จะเป็นการสลับมาใช้โปรไฟล์แบบเสียบสายนั่นเอง เราสามารถควบคุมผ่าน 5 ปุ่มนี้ได้เลยค่ะง่ายๆสำหรับข้อควรรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบการเชื่อมต่อของ Fantech MK858 อย่างแรกเลยคือ USB receive เขาไม่มีที่เก็บในคีย์บอร์ดนะคะ ถ้าเราทำหายก็คืออดใช้โหมดการเชื่อมต่อนี้เลย และอย่างที่ 2 คือคีย์บอร์ดรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเปิดไฟ RGB เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 70 ชั่วโมง และปิดไฟ RGB สามารถใช้งานได้ถึง 240 ชั่วโมงไปเลย เรื่องของระบบการเชื่อมต่อก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาดูที่ฝั่ง keycap กันบ้าง ตัวนี้เขาก็ให้มาแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ด้วย body สีดำเขาก็เลยทำ keycap มาเป็นโทนเทาค่ะ แถมยังมี keycap เสริมมาให้ปรับแต่งด้วยนั่นคือปุ่ม Space Bar Enter ESC ที่เป็นสีเหลือง ใส่แล้วดูมีลูกเล่นมากขึ้นนิดนึง และอย่างที่บอกไปว่า cap ไม่ธรรมดาเนี่ยก็เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นวัสดุ PBT ซึ่งทำออกมาได้สมกับที่เฟซรอเลย ตัว cap ไม่ได้มีความสากมากเกินไป สีฟอนต์มีการสกรีนแบบ dye-sub แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตสักหน่อยค่ะ คือคีย์บอร์ดตัวนี้มีแค่ฟอนต์ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ใครที่ติดใช้ภาษาไทย คือต้องไปหาสติกเกอร์ภาษาไทยมาติดเพิ่มไม่ก็ติด decal นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฟซรู้สึกว่าน้องควรจะมีสกรีนติดมานั่นคือสัญลักษณ์ปุ่มพิเศษต่างๆ ซึ่งจะทำให้คนใช้งานเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น แต่ดันไม่ได้ใส่มาทำให้เราอาจจะต้องไปนั่งเปิดดูคู่มือตลอดเวลาเอา ตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวกันไปเนาะ และอย่างสุดท้ายคือเขามี keycap ที่มารองรับ Layout ทั้ง Windows และก็ Mac OS นะคะ เอามาเปลี่ยนสลับได้เลย และด้วยความที่น้องเป็น Mechanical Keyboard ก็ต้องมาดูเรื่องของสวิตช์เป็นส่วนที่เฟซไม่คิดว่า Fantech เนี่ยจะหยิบเอาสวิตช์ตัวนิยมเริ่มต้น custom มาใส่ในคีย์บอร์ดรุ่นนี้ นั่นก็คือ Gateron Milky Yellow แถมยัง pre-lube มาให้แล้วพร้อมใช้ เอาตรงๆคือว้าวมากนะ เพราะว่าไปหาซื้อแยกก็คือเม็ดละ 10 บาทเลยค่ะ แล้วตัว Gateron Milky Yellow เฟซก็แนะนำคนเริ่มเล่นไปหลายคนด้วย ไม่ว่าจะเป็น feel กด 1 จังหวะเสียงค่อนข้างเพราะน้ำหนักการกดตัวนี้ก็ดีกว่า Red Switch ด้วย ไม่ลั่นง่ายเกินไป แถมตัวสวิตช์เองเนี่ยก็มีสีน่ารักด้วยค่ะ เป็นสีเหลือง Housing จะออกสีขุ่นๆหน่อย บอกเลยว่าใครอยากเริ่มวงการ custom นะ ตัวเนี้ยต้องมีติดบ้านจริงๆ เรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวตัวนี้เห็นความต่างแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบสวิตช์ที่เป็นแบบ linear ทางแบรนด์ก็มี Kailh Box White ให้เลือกด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ clicky เหมาะสำหรับคนที่ชอบ blue switch แต่ว่าเริ่มเบื่อ blue แล้ว Kailh Box White เฟซยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ ได้ feel ที่ดีกว่า เรื่องสวิตช์รอบนี้ต้องยอมรับเลยว่าทาง Fantech MK858 เนี่ยเขาทำมาดีจริงๆ ยังไงลองไปฟัง Sound Test กันได้นะคะสำหรับ Gateron Milky Yellow จะเป็นแบบเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ขอพาไปเจาะลึกฟังก์ชันที่ยังเกี่ยวกับเรื่องของสวิตช์สักหน่อยนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Hot Swap รุ่นนี้รองรับมาด้วยเพื่อความปัง จัดว่าสเปคเขาครบจริงๆนะสำหรับ Hot Swap เนี่ยแค่ดึงสวิตช์ออกมาค่ะ แล้วก็หาสวิตช์ตัวใหม่ใส่ลงไปแค่นี้ง่ายๆ หมดปัญหาเรื่องสวิตช์เบิ้ลก็สามารถแก้ได้เอง หรือว่าจะเป็นสาย mod สามารถเปลี่ยนทั้งแผงเล่นยังได้เลยค่ะ โดยตัวแผงวงจรเนี่ยจะรองรับ Mechanical Switch ทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin ซื้อแบรนด์อื่นมาก็ยังสามารถใส่ได้นะคะ สะดวกมากๆ แค่นี้ยังไม่จบค่ะ ตัว PCB ของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาเป็น South Facing Switch ด้วย จะช่วยเรื่องการใส่ Keycap Cherry Profile ไม่ติดตัว Housing นั่นเอง ซึ่ง Keycap ของเขาก็เป็น Cherry Profile ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ Custom ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเลือกทำเป็น South Facing Switch มาให้ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้านะ เราจะไม่ให้น้องสเปคครบได้ยังไง อย่างแค่นี้ยังไม่จบเฟซลองไปอ่านสเปคมาเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ทำการ Loop Stabilizer มาให้ด้วยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าคีย์บอร์ด Pre-built ตัวนี้ทำมาได้โอเคมากๆเลยนะ balance ดีไม่ก๊อกแก๊ก เหมือนพี่แกเก็บกดการทำคีย์บอร์ด custom อ่ะรอบนี้พี่แกก็จัดเต็มเลย นอกจากนี้ยังมีการ mod โฟมมาให้ด้วยนะคะ ระหว่างเพจกับ PCB 1 ชั้น และส่วนด้านล่างเคสเนี่ยก็มีโฟมรองอยู่ด้วยค่ะอีก 1 ชั้น การดีไซน์ด้านนอกอาจจะดูแบบเฮ้ยปกติ แต่ด้านในเขาจัดเต็มเวอร์ ถ้าเทียบในตอนนี้นะคีย์บอร์ด 65% ที่ทำมาพร้อมใช้ในงบราคาเท่านี้เฟซว่ายังไม่มีตัวไหนเทียบได้ แล้วก็คลิปนี้ไม่จำเป็นต้องอวยด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเงินมาให้เฟซพูด อันไหนดีก็ต้องชมจริงๆ ส่วนอันไหนแย่ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูค่ะ และอย่างสุดท้ายเกี่ยวกับโหมดไฟในรุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้หลายโหมดค่ะ แถมยังมีโปรแกรมรองรับด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิป ก็สามารถปรับผ่านโปรแกรมก็ได้ หรือว่าในตัวคีย์บอร์ดก็ได้ เดี๋ยวเราลองไป test ดูกันว่าแต่ละโหมดเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมกับ Sound Test Keyboard ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวก Fantech เนี่ยมีเตรียมแบบเฮ้ยกระเป๋าตังค์สั่นอยู่นะหรือใครที่กำลังเล็งบอร์ดตัวนี้อยู่ก็แบบเฮ้ยว้าวอยู่นะอะไรอย่างนี้มาดูเรื่องของราคากันบ้างค่ะว่าจะว้าวหรือเปล่าสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,990 บาทซึ่งราคาแพงที่สุดในคีย์บอร์ด Fantech เลยก็ว่าได้แต่ก็ต้องยอมเนาะเขาใส่สเปคมาให้ขนาดนี้โดยคีย์บอร์ดรุ่นนี้ค่ะจะมีสี body ให้เลือก2สีนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำสำหรับสวิตช์เนี่ยก็จะมี2อันให้เลือกนะคะนั่นก็คือ Gateron Milky Yellow และ Kailh Box White นั่นเองค่ะใครถูกใจเนี่ยเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยแถมทาง Gadget Villa ก็มีรับประกันสินค้าให้ด้วย2ปีค่ะเสียเปลี่ยนใหม่ไปเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะใครมีความคิดเห็นยังไงกับคีย์บอร์ดตัวนี้บ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยส่วนอันไหนที่เฟซอาจจะไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยและสามารถติดตามเฟซในช่องทางอื่นที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย